สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็พอมีเวลานะคะ ก็เลยมาที่นี่จะพาเพื่อนๆมาชมกับบรรยากาศภายในบริเวณแห่งนี้นะคะ ที่นี่จะเป็นบรรยากาศแบบ ลับแต่ไม่ลับตั้งอยู่ใน ปั๊มน้ำมันแห่งเมืองอู่ทองนะคะ ไปชมบรรยากาศลับแต่ไม่ลับด้วยกันนะคะ พอขึ้นมาแล้วเพื่อนๆคะไม่อยากจะบอกเลยว่า ว้าว เป็นศิลปะการปั้นปูนได้สวยงามมากเลย ซึ่งน่าจะยังไม่มีใครได้ขึ้นมาใช้ประโยชน์บนพื้นที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่ามันลับค่ะ นี่คงทิพย์ค่ะ คงทองทิพย์ คงทองทิพย์ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ที่คุณครูก็เพิ่งจะขึ้นมาสัมผัสบน ด้านบนนี้นะคะ มาหลายรอบมาก มาทั้งมาทานอาหาร มาทั้งมาซื้อกาแฟทาน มาทั้งมาเติมน้ำมันนะคะ แต่ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ขึ้นมาสัมผัสด้านบนนี้นะคะ เพื่อนๆดูสิคะ โอเคเลยนะคะ เขาสร้างไว้ได้ใหญ่โต ตรงนี้ ครูไม่รู้ว่าแนวคิดเขาจะทำอะไรนะคะครูคิดว่าน่าจะทำเป็นลักษณะของร้านอาหาร แต่ว่า มันไม่มีนะคะ ก็เดินขึ้นมาเฉยๆเพื่อจะมาดูว่ามันคืออะไรบริเวณนี้มีอะไรให้ชมบ้างเนี่ยค่ะว่าโอเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเขาสร้างได้สวยค่ะเพื่อนๆดูจาก หินปูนของเขาเนี่ยเขาก็ทำเป็นคล้ายๆเหมือนลายไม้อะค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่ ด้านใน เนี่ยอันเนี้ยจุดประสงค์ของเขาจะทำอะไรคุณครูก็ไม่ทราบนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่แล้วก็ยังมีด้านนี้อีกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คุณครูก็ยังไม่รู้จะไปไหนเข้าไปดูนะคะลูกคุณครูนั่งทาน กาแฟอยู่ด้านล่างนะคะแต่คุณครูนี่มีทางลงด้วย ตรงนี้เป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะคะ นี่เพื่อนๆตรงนี้เป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นทางขึ้นนี่ แต่คุณครูยังไม่กล้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ขอพาเพื่อนๆดูด้านบนได้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะนี่อ๋อ ขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟเลยนะคะเนี่ยทางขึ้นแต่เอาไว้ก่อน วันนี้ยังไม่ค่อยกล้านะคะ ค่ะ คงทองทิพย์ประมาณนั้นนะคะเอาไว้คราวหน้าแต่ตอนนี้คุณครูเห็นทางลงอีกทางแล้วนะคะไปเราไปลงกันเลยค่ะ ทางนี้ไม่ใช่ทางขึ้นที่คุณครูพาขึ้นมาครั้งแรกนะคะ ลงไปก่อนค่ะนี่ โอเคเลยนะคะ เขาปั้นได้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเห็นไหม คงทองทิพย์ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ดูสิคะนี่ โอ้ เยี่ยมมากเลย เป็นศิลปะการปั้นได้สวยงามมากค่ะ นี่ นี่เห็นไหมคะ นี่ทางออกทางนู้นก็ได้ เนี่ย เสาของเขาทุกต้นเพื่อนๆดูค่ะ มันจะมีความเป็นแวววาวของเขาด้วยนะคะเนี่ย บริเวณภายใต้ภูเขาไฟคงทองทิพย์ในเมืองอู่ทองค่ะเพื่อนๆ นี่ตอนนี้ทะลุออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นร้านอาหาร